สวัสดีค่ะ มาต่อกันนะคะ แห่ขบวนกฐินนะคะ นางรำไปแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็น แม่บ้านนะคะ
ไม่ใช่คนเดินเป็นลมนะคนยืนรออ่ะเป็นลม
<laughs> สวยงามมากเลยนะคะ มีแต่ผ้าไหมสวยๆนะคะ สวยทั้งนั้นเลย ท้ายสุดก็จะเป็นขบวนช้างนะคะ ช้างอยู่ด้านหลังนะคะ คุณน้าอยู่ไหนเนาะคุณน้ายังไม่เห็นคุณน้าเลยนะคะ พลายลีโอนะคะ ยังไม่เห็นคุณน้าเลยนะคะ วันนี้ พี่ควานอยู่ไหนเนาะนะคะพาคุณน้า มา ตั้งแต่เช้านะคะ ยังไม่เห็นเลยนะคะ แต่ชุดสวยๆนะคะ งานยาวๆทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ละเชือก อันนี้พลายบัวขาวนะคะ บัวขาวน้องบัวพลอยนะคะ มีแต่ชุดสวยๆนะคะ ชุดสวยๆทั้งนั้นเลย คุณน้าอยู่ไหนเนาะนะคะ คุณน้ายังไม่เห็นคุณน้าเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าแล้ว
ยังยากไปเลย
ยาวมากเลยนะคะ
นั่นนะคือ จับมือแล้ว
ฮะ
ไอ้คือ
เอ้ยคือ
วางบนนั่นก็ได้ น้ำ ไปจับมะนาว
มีดารามาด้วยนะคะแม่ไหมคะ มีดารานะคะพระเอกหนุ่มนะคะ ดาราช่อง7มาด้วยนะคะ ไหนเนาะดารา อันนี้นะคะนี่เสื้อขาวนะคะ เสื้อขาวแล้วก็ เสื้อดำนะคะ ดารานะคะ ช่อง7พระเอกหนุ่มนะคะ มีดารามาด้วยนะคะ งานใหญ่เลยนะคะ มีดารามา โปรโมทการท่องเที่ยวนะคะ <laughs> ว่าแต่คุณน้าอยู่ไหนเนาะนะคะ ยังไม่เห็นคุณน้านะคะ ยังไม่เห็นเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าแล้ว น่าจะเป็นท้ายๆนะคะ ท้ายๆขบวนหรือเปล่านะคะ <laughs> ขาหลังนะคะเมื่อสักครู่ แต่ละเชือกสวยงามมากเลยนะคะ ใส่ชุดนะคะสวยๆทั้งนั้นเลย ช้างเยอะนะคะ 227 เชือกนะคะ ช้างรวมขบวนนะคะ 227 เชือก ขบวนยาวนะคะ ยาวมากๆ
ในกระดงไทยคลิป โอ้ยปาน
<laughs> อีกยาวเลยนะคะแม่ๆยาวมากนะคะ เป็นขบวนที่ยาวมากๆเลยนะคะ ช้างเยอะมากค่ะ โปรโมทการท่องเที่ยวนะคะ ขบวนแห่กฐินนะคะ งานกฐิน ของท่านสจนะคะ อดีตนะคะอดีตสจกนิกานะคะ มีช้างน้อยด้วยนะคะ ช้างน้อยด้วยนะคะ มินนี่นะคะน้องมินนี่
ตั้งเลย
<laughs> ตัวเล็กเยอะเลยนะคะ ตัวเล็กนะคะ ช้างน้อยนะคะ
น้อยนะคะ เป็นดนตรีนะคะ น้องช้างแต่งตัวเป็นช้างเป็น
ช้างน้อยนะคะ มาแล้วช้างน้อย
โอ้นะคะอันนี้นะคะ น่ารักจังเลยกะละมัง
บัวพลอยนะคะนี้ ยาวนะคะ ยาวมากๆเลยนะคะ ยังไม่เจอคุณน้านะคะแม่ๆยังหาคุณน้าไม่เจอเลยนะคะ คุณน้าไปอยู่ไหนนะคะ <laughs> คุณน้าไปอยู่ไหนเนาะนะคะ ยังไม่เจอคุณน้าเลย
มันมืดว่าใกล้แล้วโอ้ยังไรแห้ง
ค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ
จับเชือกคุณ